ตอนนี้ก็เป็นเวลา ที่ไปซ้อมนะครับผม ยางรถ ยางรถรั่ว ตายละ ยางรถเสียแต่พี่น้องเอาเบิ้ง ยางนะพ่อ พ่อมาเบิ้งอันนี้ ข่อยจะทำยังไงนี่ ยางรถหัว ยางรถข่อยหัวไหม ไปซ่อมล่ามาสูบรถไหนเนี่ย ยางไม่ไหม้อยู่ไหมเป็นยางมันพังไหมพ่อ
หัวตั้งเหรอ
สิมันขึ้นน่ะแล้ว
หูเรื่องมั้เนี่ย หูยัง
สิไปรู้เรื่องอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
ยังเฝ้าไม่เอา
เอาสูบน้อยเนี่ย
ปั๊มลมนี่แล้ว
อันเนี้ย อุ้ยอันนี้พอมาสูบจักรยานพ่อเป็นบ้าอะไรมันจะสูบเขาอยู่บ่
เยส
แม่นบ่เพียน
นะ ลองดู
แม่นบ่เพียน มึงสูบกับยางแม่คือบ่บดไปรถลูกขาดกระซังยัง
โอ้ยพ่อมันเสียอะไร
มันจะกี่ร้อยอย่างไง
โอ้ยคือขอบสิบเจ็ดพุ่นดิ
จักบาทนี่ยางตัวนี้
หลายพันอยู่นี่พ่อ
ฮะ
หลายพันอยู่เลยครับ
มันสูบอะไรนี่บ่ลูก
เป็นว่าพอมีความสามารถครับ
เอาสามารถอื่นนะ
สามารถทำได้ทุกอย่าง
บ่ดิ
นี่คือ พ่อครับ
น้องน้องเขาสูบก็ได้ก็แม่นว่า สูบก็ได้นอกบดไปนอกขอบมันขาดกระซังเปลี่ยนรถน้องจักร้อยนี่พอพันบ่
โอ้ยอย่าวางสั่นกับพ่อขอบสิบเจ็ด
พอพันบ่นี่มันสองร้อยบาท
กายสามพันกันแล้วกัน
ฮะ
กาย
ของพี่โกกับท่านเปลี่ยนน้องยังไม่พ้นภาษาจริงจริง มันเป็นแม่นบ่ล่ะลูก
ลองมังกร
นั่น เอา แม่นแนวมันละพี่ เมื่อคืนนี่มันหัวคือบอกไฟฟ้าไม่แล้วสนา ของร้านฟ้าทั่วยุคไก่
มันตรวจไม่เห็นนะครับ
ก็เป็นเรื่อง
โว้ว
โอ้ยแบบคุณน้องนี่จะป้าไปสอบเรื่องหัวหน้าแล้วโทษหัวหน้าได้เลยไม่ได้ไป ท่านหนึ่งสูบแรกเจ้าของเอาไปป่าก่อนเด้อ
แยกเป็นบาปเป็นกรรมเด้อพอเย็นดีเจแบบนี้
เป็นมันจะโดนแล้วเพราะเป็นหัวก็จะ เสียผาเหมือนกันกูซัก เอาน้ำตามปลากูให้กิน เห็ดรถหัวยังเห็ดพอปลาอีกอยู่ กูพอสูบมาอีกอยู่มันที่บดไปปลาแหละกันแล้วประเทศบาปพ่อเนี่ย
เป็นได้ทุกอย่างนี่ดีนะครับ
ที่ต้องดู พี่น้องเลย
วันนี้ต้องปั่นจักรยานไปสอบพร้อม
ยางรถยนต์ยางรถยนต์เอาสูบจักรยานมาสูบเห็ดบาปพรพูด แล้วก็ไปเรียกตั้งมันจะขาดทุนแล้วยังมาขาดทุนเลยสูบลงรถให้ลูกอยู่
บ่ได้จักเบอร์เลยติพอ
แม่มึงตัวเอาไม่ได้จะเปิดที่ไหน
มีต่อยรักเงินนะครับ
ที่แรกเขามีต่อยแล้วกวดเรียบแล้ว มันต่ำว่าตกทงทงเขาเติมน้ำมันไปครับอีก
เอาล่ะพ่อคอยเลี้ยตัวเจ้า
ไม่ขึ้นแล้วเด้เดี๋ยวไอ้ไง แล้วแล้วนี่มันติดหัวเอาก้อนของขี้ไปล้างขายเขาขายเลยเด้อ มันจะสูบเทที่สองนี่เป็นเรื่องเลยเด้อ
ขึ้นดีๆพี่น้อง
บอกไว้ก่อน ว่ามันตายธรรมดาเด้
วันนี้เราต้องไปตึกแหอยู่ อันนี้พร้อมเลยนะ
เดี๋ยว ไปซ้อม หัวหน้าโทษแล้วแต่ว่าพอสูบรถแล้วพอกับไปงานหัวหน้ากันเจ้าของรถไปป่า ป่าแล้วไปหาพ่ออยู่ อยู่อันอันอันอยู่ที่อยู่ที่ไรเพราะว่าเพิ่นต้องไปเฮ็ดอันงานไล่ขายบัตรชั่วโมงหนองสา
ครับผม โอเค
สาหลับสอ อยากกำลังที่เต็ม เอาอีกนาทีหนึ่ง เอาไปเลยเด้อห้ามไปสู่เขาสองเทียเด้อ นักตายแท้ที่ผู้ที่สู้มันเนี่ย มันผู้ยางออกผู้ซื้อมาอย่างนี้
พี่น้องเมือง
ได้รถจักรยานรถมอเตอร์ไซค์กับบ่ป่านยามมือยางรถใหญ่อยู่นี่ขอบสิบเจ็ดสิบแปดเว้ย แล้วยางรถก่อนก็ขอบสิบห้านี่ก็พอไหวเนาะ เกินไปโพด เอาไปได้แล้ว เอาไปปะเลยเด้อ บ่ต้องจ้งไว้โดนเข้าใจบ่ เพราะสันตายเนี่ย เริ่มละเลยเนี่ย สูบรถแล้วก็จะไปสมัครหมอลำคณะเพชรชายแท้เพราะว่าสูบรถได้กล้ามจะขึ้นก็จะเป็นผู้ชายเต็มตัว โฆษกคณะเพชรชายแท้ที่แรกว่าจะไปเพชรโสธรน่ะเป็นลังเล่ ย่านหัวหน้าอัน สองคนผู้ถือกันเป็นบ้าบ้าบอบอ เป็นยังไงบุกหัวหน้ากันเลยก็เป็นไปเพชรชายแท้ดีกว่าเพชรโสธรนี่เอาไว้ก่อนเดี๋ยวไปสมัครที่หลัง เอาพอแล้วพอแล้วไม่ไหวแล้วลามาขับเอาเด้อ
ขอบคุณครับโอ้ย